สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชยนาถสุทองคงค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนิชาค่ะ
ผมชื่อเด็กชายณัฐอุจธรรมรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเต๋าเต้ยครับ
หนูเป็น มัคคุเทศก์ค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาชม นิทรรศการ Butterfly Pea Flower หรือว่านิทรรศการดอกอัญชันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Hello, my name is Singto. Hello, my name is Mary. Welcome to this learning area. This is the part of the plant. This is the root. The root connected to the ground like this. This is the flower. This is the trunk. The trunk help the flower and leaf and the pot stick to the trees. This is the flower. The flower help the bees and the bugs and any bugs to go to drink the nectar. This is the pot. The pot stick to the tree and help the seed to get inside.
ต่อไป หนูจะพาเพื่อนๆไปดู ดอกอัญชันทำอะไรได้มั่งนะคะ คุกกิ้งขนมโค แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลแว่น น้ำดอกอัญชัน
ขั้นตอนในการทำ มี เอาน้ำดอกอัญชันไปผสมกับแป้งข้าวเหนียว นวดให้เท่ากัน และก็พอเสร็จแล้วเอาไปปั้น ก็ใส่น้ำตาลแว่นลงไปแล้วก็ปั้น ก็เอาไปต้ม แล้วก็ตักมาเอาไปคลุกกับ มะพร้าว
นอกจากนั้นยังมีงานศิลปะเยอะแยะที่หนูกับเพื่อนๆได้ทำด้วยกันนะคะ
เราเอาดอกอัญชันมาทำวิทยาศาสตร์กันครับ มีน้ำส้มสายชู น้ำมะนาว เบกกิ้งโซดา
น้ำสไปซ์น้ำดอกอัญชันครับ
วิธีทดลองการเปลี่ยนสีของดอกอัญชัน น้ำสไปซ์กับดอกอัญชันทำให้เป็นสีม่วงเข้ม น้ำเบกกิ้งโซดาทำให้น้ำดอกอัญชันเป็นสีฟ้า น้ำมะนาวทำให้น้ำดอกอัญชันเป็นสีม่วงอ่อน น้ำส้มสายชูทำให้ น้ำอัญชันเป็นสีม่วง